วันนี้จะมารีวิวนะคะ ที่เขาว่ากันว่าแบบภาษีญี่ปุ่นมันแพงใช่ไหม
ใช
วันนี้เราจะพามาดูว่ามันแพงจริงไหม
่
นี่เราเริ่มต้นตรงไหนดี
ตรงไหนดีเอ่ย
ผักสลัดแล้วกันอ่ะผักสลัด เพราะว่าที่ไทยก็มีนะ อ่ะ รีวิวหน่อยค่ะ
เธอแต่นี่เขาไม่บวกภาษีอ่ะ
ตัวนี้คือ1หัวนะ โอ้ตัวนี้ไม่มีภาษีนะคะ ที่หลายคนว่าญี่ปุ่นภาษีแพงไม่มีนะคะ ตัวนี้
ส่วนใหญ่ผักจะไม่ค่อยมีเนาะ
ตัวนี้ไม่มีนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วผักจะไม่ค่อยมี มันจะเป็นของ
แต่ดูบรอกโคลีคือแบบแพงอ่ะ
100ตีเป็น20 เยนนะอย่างต่ำอะเนาะ
<chuckles>
ลูกละ80
ตัวนี้ ผักกวางตุ้งนะคะ ไม่มีภาษีเหมือนกัน 129 เยนค่ะ ตัวนี้กะหล่ำปีนะ กะหล่ำปี
โอ้แพงไหม
อย่างนี้เลย อันนี้คือเขาจะให้เราแกะ สามารถที่จะแกะใบตัวนี้ลงในถังนี้แล้วก็เอาไปได้เลยนะ เกี๊ยวเป็ด 1หัว 399 เยนนะจ๊ะ เกือบ100 บาทนะ
อันนี้แพงกว่าบ้านเรา
ดูทุกคน
บ้านเราเท่าไหร่เอง
ถั่วแขก
อันนี้ 5 บาท
ถั่วแขกดู คือแค่นี้จริงๆอ่ะ เขาขายแค่เนี้ย
เกือบ80 บาทเนาะ
399 เยนอ่ะ คือเกือบ400ก็คือ100นะใช่ไหมเกือบ100อ่ะ
อืม
ตัวเนี้ย ประมาณ89 บาทอะไรที่ไทยอย่างเงี้ย 99 บาทอย่างเงี้ย
แต่กี่หัวที่ไทยนี่5 บาท
ที่ไทยเขาให้ฟรีไหมอ่ะขนาดนี้ เรามาดูขิง เจ้าขิงนี่นะ 99 เยน ไม่มีภาษีนะคะ รู้สึกว่าห้างตรงนี้จะไม่ค่อยมีภาษี แต่ว่าถ้าไปที่อื่นมันจะมีภาษีนะ แต่ว่าเวลาเดินทางมันต้องใช้เวลานิดนึง
เธอแต่เป็นผักไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนื้อด้วย เนื้อจะมีพวกแบบแช่แข็ง แล้วก็นี่เป็นแบบสำเร็จรูป ไปทอดกิน เอาไปอบ เอาไปอะไรก็ได้นะ นี่ อันนี้คือหอยนะทุกคน แล้วก็ปูนะ แล้วก็ไข่ปลาเขาคือที่สุดละ ดูความไข่ปลา สุดจัดมาก
ตอนนี้เรายังไม่เจอที่เขาบวกภาษีเลย
เธอ ฉันจะบอกว่าตัวนี้ ใครอยู่ญี่ปุ่นต้องลองนะ เอาปลานี่ใช่ไหม เอาไปย่าง แล้วก็เอาไปแกงหน่อไม้คือแซ่บ
อร่อยมาก
แซ่บมาก ใส่น้ำปลาร้านิดนึง เธอฉันว่าฉันเอาไปดีไหมอันนึง เอาตัวนี้เลยนะ เอาไปย่าง ทำแกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็ปลาหวานนะ ของทะเลที่นี่ถูกมาก เนื้อปงเนื้อปลา ปลามงปลาหมึกนะคะ ปลามงปลาหมึก อุ้ยทุกคน ดูนี่ สดขนาดนี้เลย 1,298 เยน ประมาณ210 บาทนะ 220 20 30 40 อ่ะ คิดไม่ทันละ สมองเบลอ แซลมอน ตัวนี้ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะที่ไทย สาหร่ายเหรอ แล้วก็ซูชินะคะ ซูชิ
ซูชิกินแบบนี้ไม่ค่อยอร่อยเนาะต้องไปกินที่ร้านที่เขาทำสดๆเนาะ
ใช่ ต้องไปกินที่ร้านนะซูชิ
แล้วก็คำนึงก็คือถูกมาก
ใช่แล้วค่ะ จะเป็นคาราเกะนะ อนาคตร้านเรา เราจะทำอย่างนี้แหละ
ไม่อร่อย
คาราเกะเดส
อ๋อมันอันนี้ไม่ปลาหมึก
これはเทมปุระ อิกะเทมปุระ
คันนี้เหรอ
โอ้โห ขายดิบขายดีนะ โซนนี้ปกติเรามาคือมันจะตึมมันจะเต็มนะ
คันนี้อุชโร
แต่วันนี้เหลือแค่นี้จริงๆ แล้วนี่เป็นทุกคน เหมือนแบบประมาณแบบ feel ประมาณแบบกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง5 บาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่คือโอนิกิรินะ เขามีข้าวขายด้วย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ
เธอว่าไปที่นี่มันไม่มีภาษี มันไม่ได้บวกภาษีเลยเนี่ย
โทรายารุที่นี่คือทุกคนที่หลายๆคนว่าแบบภาษีมันแพงมันแพงใช่ไหม
แต่ต้องมาที่นี่นะ
มันไม่มีนะคะทุกคน วันนี้เราให้ส่องทุกตัวเลย ไม่มีนะคะ แถมแบบลดราคา 20% นะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นที่อื่นมี
ลดราคา 20% เลย
ถ้าเป็นที่อื่นนะมีหมดเลยเนาะ
ไม่มีภาษีนะคะ ห้างตรงนี้จะมีชื่อว่าโทรายารุนะคะ นี่เขาจะมีขาหมูตุ๋นอย่างนี้เลย เป็นเซตเลยนะคะ ข้างในเขาจะมี4ห่อนะ 4ชิ้น เป็นหมูตุ๋นใส่เป็นแยกซองไว้ให้เลย ตอนนี้คือพร้อมย่างเลยนะ แล้วก็มีเซตชาบูชาบูเหมือนกัน ทุกคนที่เราจะแนะนำตัวนี้เลย เนื้อวากิว แล้วก็ลิ้น อันนี้คือส่วนที่แบบถ้าใครแบบเงินไม่พอหรือว่างบไม่พอที่จะซื้อลิ้นวัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็สามารถที่จะกินเป็นลิ้นหมูได้นะ ถูกแล้วก็อร่อย อ่ะ แล้ววันนี้เราก็ซื้อไปอันนึง เธอฉันจะเอานี่ด้วย ฉันจะเอาลิ้นหมู เพราะว่าฉันก็ไม่มีงบเหมือนกันนะ ฉันก็เลยซื้อแทนเป็นวากิว ตัวนี้จะมารีวิวเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นลิ้นวัวแท้ๆนะคะ ไม่ได้ถือว่าแพงอะไรมากนะคะ เพราะว่าเขาลดราคา 20% เรียบร้อย ใส่เนื้อย่างนะ นี่เลย เซตนี้ 1,990 เยน ประมาณ 400 นะคะ 400 บาท กินได้ทั้งครอบครัวนะ และนี่ก็หมูสด แบบสดจริงๆ สดแท้ๆ ไปทำลาบหมูนะ แบบโซนเนื้อคือแบบสุดๆ ไม่มีภาษีนะทุกคน ปลอดภาษีนะ ที่ใครๆเขาก็ว่ากันว่าญี่ปุ่นภาษีมันแพง ภาษีมันแพงใช่ไหม ไม่มีนะคะ มูริวนะคะ มูริว ปีกไก่ย่าง
ขนมปังหิวข้าว
เธอซื้อปีกไก่ ซื้อหมูด้วยได้ไหม เอาหมูอันนึง อะไรโอกิโนอิเดสกะ อาริกาโต ซื้อเป็นชิ้นใหญ่ไปนะ 1,446 เยนไม่มีภาษีนะคะทุกคน
ที่เราชอบมาที่นี่นะ
ที่นี่ไม่มีภาษีแถมลดราคาแบบอย่างนี้เลย 10% 10% 20% ก็เจอมาแล้วเมื่อกี้
นี่
คือทุกคนแบบคนที่งบน้อยแบบเดือนนี้ฉันจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะกินเนื้อได้อะดูสิ 197 เยนอะ คือมันถูกอย่างนี้เลย ใครบอกว่าญี่ปุ่นแพงอยู่ไม่ได้ค่าครองชีพมันแพงใช่ไหม No ค่ะ no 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 เลยค่ะทุกคน มันถูกมากใช่ไหมเธอ
ใช่แล้วแต่ว่าจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยก็คือน่าจะถูกที่สุดแล้วเนาะแต่ว่าที่อื่นเราก็ไม่ค่อยไปเรามาที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยคือมีทุกอย่างแล้วก็เขาไม่บวกภาษีเราก็เลยชอบมาที่นี่กันนะคะ
ใช่ ใช่เพื่อนหิวนะ
เดี๋ยวจะมาให้ดู
เพื่อนจะพาไปกิน
อยากกินขนมปัง
ปังๆค่ะ
ไปกินไหมอ่ะ
อะไรดีนะ เธอเรากินเป็นฝั่งนู้นไหม โอนิกิริอะไรอย่างเงี้ย
ไหน เออได้ได้ไปเดี๋ยวไปฝั่งนู้น
น้องนี่ลูกค้ามา อ๋อลูกค้าไม่ใช่ค่ะ น้องเราเอง
ค่ะ
<laughs> ล่าสุดฉันจำคนของตัวเองไม่ได้แล้ว
อันนี้เขาน่าจะเป็นคนเวียดนาม
น่าจะเป็นคนเวียดนามนะ ที่เรียกว่าโทรยารุนะคะ ตอนนี้จะเป็นบุกนะทุกคน เส้นบุก บุกที่ไทยมันต้องตำอะไรยากใช่ไหม ที่นี่คือเขามีสำเร็จรูปขายอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปทำ ต้องไปซื้อให้มันยุ่งยาก เนี่ย ทุกคนดูแบบสายแบบชาบูเธอ อ๋อเธอมาดูนี่ แบบ เธอดูเขามีแบบซุปสำเร็จรูปไปชาบูชาบู
โคตรเท่อะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
อืม
สุดจัดนะทุกคน
ดู
ราคาเดี๋ยวเราจะเช็คราคาให้ดู 399 เยนนะคะ ก็ประมาณ 100 บาท เรทเงินตอนนี้นะคะ เพราะว่าเรทเงินตอนนี้ญี่ปุ่นตกหนักมาก ดู ห่อใหญ่ก็มีนะ ฉันก็ไม่ใช่รู้อะไรจริงหรอก ฉันแค่พูดมั่วไปเฉยๆนะทุกคน อย่าสนอะไรกับฉันเยอะแยะ
อย่าเอาอะไร
<laughs> อย่าเอาอะไรกับฉัน
นี่เราจะกินไหมอกไก่
เอาไปค่ะ
รอบที่แล้วยังกินไม่หมด
ดูความแบบอกไก่อ่ะ คือชิ้นใหญ่อย่างนี้เหรอ ดูแบบ 1 2 3 4 5 5 ชิ้น 772 เยน
เอานี่
470 เยน
แต่ว่าที่นี่ไม่บวกภาษีนะ
ไม่มีภาษีนะคะ no ภาษี no ภาษีค่ะ มูเรียวนะคะ มูเรียว เซคินไนเดเซคิน เธอนี่คืออะไรอ่ะ ปีกกลางเหรอ
ปีก เออ
ปีกกลางกับปลายปีก เดสนะ
อันนั้นอ่ะ1 กิโลไอ้ข้างล่างอ่ะเท่าไหร่เอง
เขาจะไว้หรือเปล่า ฉันจะกินตับไก่เอาไปผัดใส่กะหล่ำปลีหรือเปล่า
ผัดกะเพราน่าจะอร่อย
ตับไก่ผัด เขาเรียกว่าอะไรนะ ตับไก่คั่วกระเทียม
อ๋อ
<laughs> พอละ พอนะคะ สิ้นเดือนละ งบประมาณยังไม่ออกค่ะ กินไปแค่นี้ก่อน ทุกคนใครแบบใส่ชาบูชาบูชาบูคือแบบนี่เลย 338 เยน คือมันถูกอะ สำหรับส่วนตัวเราแล้วคือมันถูกนะ ถ้าเทียบกับเงินเดือนที่เราได้อย่างเงี้ย ไอ้มันแค่แบบ200-300 เยนใช่ไหม เงินเรามันได้ตั้ง 15-16 ใบต่อเดือน หลังจากที่หักภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยถือว่ามันโอเค โอเคเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้วจะเอาไปทำน้ำซุป
ซุปนะคะตอนนี้กระดูกอ่อนหมูนะ 437 เยนนะคะ อย่าถือสานะคะ เราพูดภาษาไทยไม่ชัดกัน เพราะว่าเราพูดภาษาญี่ปุ่นเยอะมาก
ลิ้นแข็ง
ถ้าเราพูดภาษา
สบู่นี่หอนมาก
ไทยชัดคือแบบ <laughs> ถ้าเราพูดภาษาไทยชัดคือภาษาญี่ปุ่นเราคือเขาจะตีมึนเลยนะ เขาไม่เข้าใจเลย เราก็เลยต้องพยายามห่อลิ้นไปตามเขาจนภาษาไทยเราเพี้ยนไปหมดนะ ตอนนี้นะทุกคนใครคิดจะทำลาบกินอย่างเงี้ย สายทำลาบอย่างเงี้ยต้องตัวนี้เลย มันจะมีเครื่องในเขารวมให้เลยนะ นี่ผ้าขี้ริ้วกับม้า ตับหมูเอ้ย ลิ้น เมื่อกี้ลิ้นก็พูดไปรอบนึงนะ กลับมาอยู่ที่เดิมนะทุกคน อย่าถือสาอีกรอบนึง ขออภัย
ข้าว
<laughs> เดี๋ยวเราจะแวะซื้อโอนิกิริ หิวข้าวนะ เลิกงานมา
เดี๋ยวเราไปทำน้ำเงี้ยวของ
ยังไม่ได้กิน
ขนมจีน ร้านขมิ้นนะ
ดูเขาทำกับข้าวขายอ่ะ คือดูแบบแตงกวาดองอะไรอย่างเงี้ย กิมจิผัดเส้น มีทุกอย่างอ่ะ
โอ้เธอดูข้าว
ข้าวยังขายอ่ะ
ข้าวเหนียวต่อข้าวเจ้า
โอเคเราทำการจบรีวิวกันเท่านี้จบตรงที่โอนิกิริเลยนะ
ใช่
จับสักก้อนหนึ่งไหม
เอาไหนโอ้ยไม่เขามีไส้อ่ะ
เอาคนละก้อนมา กินแค่นี้ก็อิ่ม สุดท้ายนะคะ
อันนี้เป็นไส้อะไรอ่ะ
คนรวยๆอย่างเราก็ต้องมาจบที่ตรงนี้
อันนั้นแซลมอน อันนั้นอะไร
อ๋อนี่เป็นสาหร่ายไงสาหร่าย อ๋อนี่
อันนี้ล่ะ
แซลมอนแล้วก็ตัวนั้นคืออะไร
อืม อันนั้นเหมือนอันนี้แต่ว่าน่าจะเยอะเฉย
โอเคฉันจะกินเป็น ปลาแซลมอน
ๆอันนี้เป็นสาหร่ายใช่ไหม
ใช่สาหร่ายเนี่ยอร่อยอยู่นะ
อืมเอาอันนี้
บุยปุยบุยปุยหน่อยเพื่อน
บายบาย
บ๊ายบายนะคะ ยืนยันอีกรอบนึงซิว่าภาษีไม่มีไม่แพงไม่แพงเลยค่ะสามารถที่อยู่ได้
ที่นี่จะไม่ค่อยแพงนะคะเพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นบางที่เนาะเราจะพูดเป็นบางที่ดีกว่าเนาะบางที่อะมันจะมีภาษีบวกนะคะเราก็ต้องเขาจะมีราคาให้ราคาจริงแล้วก็จะบวกภาษีอีกที่เราจ่ายจะเป็นภาษีไม่ว่าจะเป็นกินข้าวที่ร้านอาหารก็ตามนะคะเขาจะบวกค่าภาษีโต๊ะที่เรานั่งกินข้าวด้วยกินแค่5 นาทีก็บวกอะ
คือเข้าไปนั่งก็คือบวกแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย